SenseNature 9 เฟสที่ 2 เปิดให้จองแล้วนะครับ เพียง 9 แปลงเท่านั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับโครงการ SenseNature 9 เฟสที่ 2 นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 9 แปลงนะครับ แต่ละแปลงขนาดเฉลี่ยอยู่ที่ 70 ตารางวานะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 3 เกาะ เกาะที่ 1 จะอยู่ที่ประมาณ 150 ตารางวานะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 แปลงนะครับ แปลงละ 70 กว่าตารางวานั้นเพื่อน ทิศของบ้านนะครับ จะหันไปทางทิศตะวันตกนะครับ นี่ สวยมากเลยครับ แล้วก็ด้านข้างได้วิวสวยมากนะ อันนี้คือเกาะที่1นะครับ ส่วนเกาะที่2นะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะตรงนี้ เห็นอย่างเงี้ยคือข้อดีของโครงการ SenseNature 9นะครับ คือวนได้นะเพื่อน คือขับเข้ามาแล้วก็วนออกได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลับรถนะเพื่อน โอเค อีกเกาะหนึ่งนะครับ แบ่งได้ 3 แปลงนะครับ แปลงละ 70 กว่าวานะครับ 16 17 18 นะครับ ชื่อแปลง 16 17 18 แบ่งได้ 70 กว่าตารางวานะครับ ตัวบ้านนะครับจะหันไปทางทิศตะวันออกนะครับ ก็คือหันไปทางนู้น หันไปทางเกาะครับ นี่ เพราะนั้นตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นซอยนั้นเพื่อน โดยที่เรามีแปลงมุมทั้งแปลง 16 และแปลง 18 เลยนะครับ เป็นมุมทั้ง2แปลงเลยนะ ใช่ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็น ขอบนะครับ เป็นขอบโครงการนะ ก็เริ่มขึ้นโครงสร้างไว้แล้วครับ จะเป็น เรียงกันมา 4 แปลงนะครับ เป็นแปลงมุม 2 แปลงเลยนะครับ นี่ ก็จะได้หน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันตกนะครับ แล้วก็ได้วิวเขา สวยมากนะครับสำหรับแบบที่เรามีอยู่นะครับ ที่สามารถลงเฟสที่ 2 ได้นะครับ ลงได้หลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซีด้าซีด้าพาร์ท จาเลตจาเลตพาร์ทนะครับ แคร่าก็ลงได้นะครับ แล้วก็ type อื่นๆนะครับ เพื่อนสามารถสอบถามได้เลย ซึ่งเฟส2ในราคาเริ่มต้นนะครับ ที่ type ซีด้านะครับ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำจอดรถยนต์ได้ 2 คันนะครับ เริ่มต้นที่ 2,040,000 บาทเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆรีบมาจองกันเลยนะครับ QDhouse Property สวัสดีครับ ต้องการบ้านแจ้งไว้ที่นี่ แล้วจะมีบ้านดีๆ ให้คุณเลือก